我只少我。 <laughs> I see you guys there. All right. <laughs> <man. laughs> <man>. อืม再次跟粉丝们打个招呼。Hello guys, this is s u thank you for coming t o d a y h t ภาายนะคะถ้าไทเป็นภาษาไทยสักนิดนึงค่ะได้หมเอ่ยม่องไท้เหวินมาไท้เวินดต่งคสวัสดครับสวัสดีครับคิดถึงผมไหมคิดถึงผมไหมคิดถึงผมม ถึงผมไหมโอ้ถ oh, <Yeah. S 2> ึงผมไหมขอบคุณครับอิสเมิงแนนคขอบคุณครับครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะที่มีแฟนคลังในประเทศไทยัาออสการ์ค่ะ是是你的的的第第一次在泰粉面我นี่คือแฟนคลั一起<嗯> say hi。 ใช่ค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาพบปากกับแอนเซอร์ชาวไทยทุกคนคะ่ะเอาจริงๆแล้วค่ะประเทศไทยที่เคยรู้จักหรือที่เคยสัมผัสมาหรือที่เคยได้ยินมาค่ะแต่ต่างจากวันนี้ประเทศไทยจริงๆที่มาเยือนแล้วไมเอ่ย

ตอนแรกบอกว่าชอบอาหารไทยนะคะแล้วก็บอกว่าชอบทุกคนด้วยแสดงว่าพวกเราเท่ากับอาหารหรือเปล่านะแปลค่อนข้างยากเนาะเป็นเป็นพวกคนไทยอ่ะเนาะแปลค่อนข้างยากนะคะอาจจะบอกเขาว่าเล่นเป็นคนไทยเขา刚刚就是开了一个玩笑说你一开始说喜欢食物，然后你又说是喜欢他们，那他们代表是他们是食物吗？开玩笑吧，开玩笑，开玩笑。 แล้วก็พวกเราลแฟนชาวไทยเคยเจอแต่ออสการ์ทำอะไรวันนี้ได้มาเจอตัวจริงๆบ้างรู้สึกยังไงบ้างทุกคอทั่วไปกั่ะโลกท่นคุณนวิดีอวันนี้เห็นครู้สึกยงไรบ้างทุกคนวโลกท่วก่วโลกว่วโลกท่กกทชอบโลกท่วโลกทั่วโลกทวโก่วกคกทัวโลกท่วโลกทว่วก่ สวยอสวียยโอเคโอเคเพียวหยานะคะ h เพียวยยสวย่าตาสวยค่ะสวยค่ะอ h e e there t h e some like you know guys หล่อค่ะโตค่ทุกคนหล่อและสวยทุกคนหล่อและสวยโดยเฉพาะก็จีโรนชี Uh, oh, y yeah. ah. uh, e uh, a ว so oh, yeah. uh, so ันน uh, ี um, uh, um. uh, ้ไม่เอาตาแล้วนะเขาเขา开玩笑说这场通告费他不要了 Oh เขาบอกว่าหันวิดีโอไปแล้วตอนแรกจไปที่อกผไม่เอาตหันที่กงที่หมดนะัอือข้างล่างมีหักฐานนที่เขาบอ่เขาไมอาตาแล้วกฐยบอกว่าเขาไม่เอาตาแล้วด้นลรากฐานยาที่เขากว่าเขไม่เอาตางมีหักนพยาที่กว่าเขาม่เอล้นล่างมีหลักานพนี่เกวไม่เอาแล้วดน่าที่เขาบอกว่เขาไม่เอาตาแล้วด้านล่างมี ตั้งแต่วันศุกร์แล้วใช่ไหมคะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วได้ไปเที่ยวไหนมาบ้าง你星期五就来到泰国了，有先去哪里逛逛吗？他们直接带我去吃东西，因为我是个吃货。Ú, 对是。他本身他喜欢吃很多，所以来到泰国，整个团队都带他去吃。啊，然后我们看到从第一天开始，这个 IG Story 应该是什么？泰国。泰国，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 泰国。哦，那是我的最爱。哦。 โอเคงั้นสมมติว่าชื่อแฟนด้อมภาสดไทยของเราเราตั้งไว้ว่าผัดไทยดีไมนแฟนฟชื่อ的名字就换成盘 o มีมีว่าเร่มีผัดไทยก่อหมืจ้าหผัดไทยกนมปิงในที่นีตั่้นม a ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขมาขึ้มาขนมานมาขึ้ามาขึนมนมาข้าม้า หมูปิ้ง喜欢吗那个猪肉串你喜欢吗ไม่ชอบอาหารอาหารอย่างอื่นได้ลองทานบ้างไหมนอกจากผัดไทยแล้วก็หมูปิ้งเพราะว่าอาหารไทยของเราก็คืออร่อยหลายอย่างเนาะต้มยำกุ้งเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า泰国料理有有很多种除了ผัดไทยกับหมูปิ้ง你还有喜欢ต้มยำกุ้ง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 อ่า เคยได้ยินมาแล้วอยากจะทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เมืองไทย有没有其他的料理就是有听过的然后想要尝试看看的呢？呃那些虫子。他们那边呃。哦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  ไม่แล้วก็มาหลังเราก็เอามาให้ลองดีไหมต้องลองเนาะที่จริงที่จริงมาแรงอร่อยนะคะมาแรงอร่อยนะเพราะว่าเขาจะฉีดเหมือนเป็นซอสนะคะเค็มๆรสชาติแบบว่ามันๆเค็มๆมันๆ他说其实那些虫子蛮好吃的，它上面有香料，很香。Oh, so you try the order? Yes. Oh yes. 对身体很好。Oh, protein is right. Yes. Can we t r i t g to e a t like meat or pork or beef? o k เปลี่ยนกิน โอเคได้คะ่ะในอนาคตอาจจะได้ลองแมลงทอด未来可能就可以有机会尝试到这些炸虫。Oh okay I'll try for for you guys. ใช่ะลองเพื okay, ่อนทุกคนเลยครับวันนี้มาถึงประเทศไทยทังทีทำเนียมไทยก็ต้องฝึกภาษาไทยพูดภาษาไทยหน่อยเมื่อกี้ได้ไปละสวัสดีครับสวยมากหล่อมากขอบคุณครับมีใครเคยสอนภาษาไทยประโยคอื่นอีกไหมคะ 就是来泰国就是有要秀泰语一些的那个习俗，那除了刚刚那些泰语，你还会其他的吗？我爱你们，<哇> <Yeah. S 1> สองระทุกคนเตโเคอสมมติว่าอยากไปห้องน้ำบ้างว่าบท้องหรือว่าอะไอยี้แล้วก็ไปแบบว่าาเ้ห้องน้ําอยู่ไหงน้อ่่ห้องน้ำอยู่ไหนครับห้องน้ำอยู่ไหนครับห้องน้ำ ห้องน้ําอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับเอ้ยชักนะครับใช่ค่ะใช่อยู่นี่อยู่คนไทยได้แล้วใช่ไม่ไม้เยใช่มว่าสมว่าสมมติว่าคนไทยพูดอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเกิดจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรเงี้ยตอบรับไปก่อนตอบใช่อไทยค่่ต้องตอใช่ Yes y โอเคเก่งมากเก่งมากทันทีค่ะต่อไปนะคะ ฉันเป็นนานุต่าดาวช่ฉันเป็นนานุต่าดาวฉันเป็นนานุต่าดาวฉันเป็นนานุต่าดาว มันเป็นคำที่เขาใช้เล่นว h าว h าว h า Why w h น I'm l e a r n i n สทำไมถึงสอนผมว่ามันจะเป็นมันจะเป็นประโยคที่แบบว่าใน TikTok เมืองไทยเขาดังอยู่อะไรเงี้ยในไทย泰国上就 Yes it's t u e o k o k a ตอนนี้ก็คือว่าอยู่ในเออเออ你说刚才ต是在泰国的ล音了 โอ้โต oh, okay. okay. ้ย์ยินโตัวเอนถูกต้องโอเคนะคะอะมาคุยเรื่องเพลงกันบ้างดีกว่านะคะสองเพลงที่ผ่านไปนะคะเราได้ฟังกันไปเนาะให้ออสการ์แนะนำหน่อยดีกว่าว่าเป็นเพลงอะไรทำไมเลือกเพลงนี้มาเป็นโชว์เปิดค่ะทังกังฉันที่刚刚刚刚前面开场的时候唱了ก首歌，想要让你介绍一下刚刚那两首，然后为什么会选这两首来表演？อ因为那是我之前的专辑，so 我的新专辑从下首开始，it's my new album。 ก็ค so, ือ like you know? 2เพลงเป็นจากอัลบั้มที่แล้วก็คือถือว่าเป็นเมื่อก่อนของเขาแล้วตอนนี้ข้างหลังเริ่มก็คือปัจจุบันของเขาอืมก็เลยเลือกสเพลงนี้มาเป็นเพลงเปิดนะฮะชอบไหมเอ่ยโอเค那直接开始下一首 OK เริ่มเพลงต่อไปเลยมั้ง OK